สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดวันนี้ปายจะพาลูกค้ามาพบกับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab นะคะ ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้จะเป็นรถใช้งานที่คุ้มค่าที่สุดเลย ไปดูกันนะคะว่าแต่งอะไรกันมาบ้าง นี่ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้า Ford นะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ตรงกระจังหน้าก็จะเป็นรวงผึ้งแบบกว้างๆซี่ถี่ๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ ตัวไฟด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้จะไม่ใช่ไฟเดิมๆนะคะ ไฟเดิมๆของเขาจะเป็นไฟโคมปกตินะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ทำเพิ่มขึ้นมาเป็น Matrix แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างนี่ไฟสีขาวของเขานะคะ จะเหมือนเพชรเลย แล้วก็มีความแบบ glitter glitter นิดนึง แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวซุ้มล้อของเขาจะเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะทำให้ตัว body ของรถใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะทำให้ body รถดูเท่ขึ้นนะคะ ซุ้มล้อของเขาจะเป็นสีดำด้านๆนะคะ ตัวแม็กยางของเขาจะเป็นแม็กของกาซี่นะคะ จะเป็นซี่ทีๆแบบนี้เลย แล้วก็มีผิวสัมผัสเป็นแบบดำด้านๆนะคะ ตัวยางของเขาจะเป็นยางเทอร่าแม็กเป็นยาง เอ ที นะคะ ตัวนี้สเปคยางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ จะเป็นยางขอบ สิบแปด นี่ รับกับตัวรถได้ดี ด้านข้างนะคะจะเป็นเทอร์โบเดี่ยว แล้วก็ตัวกระจกของเขานะคะ จะเป็นสีดำแบบนี่ดำด้านๆนะคะ ตัวนี้ ไปชมภายในด้านภายในรถกันนะคะ ด้านในรถนะคะ ตัวนี้คอนโซลหน้าตกแต่งด้วยสีเทาแบบแลมโบนะคะ สีเทาแบบเงาเงาเทานมนมเลยสวยมากเลยตัวนี้ ตัดกับห้องโดยสารสีดำด้านใน แล้วก็ตัวจอนะคะจะเป็นจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ จากทางหน้าจอด้านนี้ แล้วก็สามารถดู จี พี เอส ได้ แล้วก็ปรับตั้งค่าภายในจอได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปรับบวกลบเสียงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปรับพัดลมแอร์นะ แล้วก็พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass นะคะ ตัวหน้าจอของเขา นี่ให้มาเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็ ตัวนี้ให้ช่องใส่ของมาด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ให้ที่ชาร์จแบตมาสองรูเลย แล้วก็ที่วางแก้วสองช่อง นี่ ตรงนี้ก็ให้ที่ใส่ของมาด้วย นี่ แล้วข้างด้านในนะคะ ก็ให้ power outlet มาอีกจุดหนึ่ง ด้านหน้าช่องวางของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็สามารถแบบว่าไว้โทรศัพท์ได้ ตัวเบาะของเขาด้านในนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าของเขาจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ถ้าสมมติแบบว่ามีน้ำหกใส่หรือว่าอะไรเงี้ย เขาจะแห้งไวมากเลยตัวนี้ แล้วก็ด้านบนจะมีช่องใส่ของมาให้ด้วยอยู่ทางนี้นะคะ ไปชมด้านในกัน นี่ แคปหลัง เปิดง่ายมาก ตัวนี้แคปตอนหลังนะคะ ตัวนี้จะให้ปายจะแถมเบาะหนังไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จริงๆ ตรงนี้จะไม่มีเบาะให้นะ อันนี้คือเราแถมให้กับลูกค้า นี่ เปิดง่ายมากคือแบบเบาอ่ะ ดูดิ มือเดียวอ่ะ แบบ เห็นไหม สบายมาก ไปชมด้านหลังกัน ตัวนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันกดแค่ครั้งเดียว เปิดนี่เติมได้เลย ด้านข้างนะคะ เรามีบันไดข้างมาให้นี่ ขึ้นลงสะดวกสบาย ไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบปีนล้อเอ้ยปีนอะไรเอ้ยอะไรเงี้ย เราเหยียบได้ทางด้านนี้เลยปลอดภัย เราทำมาเพื่อให้ลูกค้าขึ้นลงได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้านหลังนะคะ มาชมกัน นี่มีชุดแต่งกันชนท้ายของ Outlander นะคะ Outlander จี ที นะตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะ แล้วก็มีห่วงลากจูงให้สองห่วงนะ นี่ ด้านหลังของเขากล้องมองหลังจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ใต้สัญลักษณ์ Ford แล้วก็ นี่ฝาท้ายของเขา นี่ ด้านหลังก็จะมี สัญลักษณ์คำว่า Ranger อยู่ข้างหลังให้ลูกค้าเห็นเลย แล้วก็ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะสี่ประตูนะคะ หรือว่าจะเป็นรถแคปนะคะ หรือรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง สามารถทักหาปลายทางช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ ตรงนี้ ไลน์สามารถแอดมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปลายรอตอบอยู่นะคะสำหรับวันนี้ปลายลาไปกับคลิป เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย